แล้วผมชื่อ นะครับ ยังไงตอนนี้ก็ทำยูทูบนะ ก็ฝากช่องหน่อยนะ ฝากกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe ก็ได้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือว่าอยากฝาก ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ยังตัดต่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าจะพยายามทำให้ดีขึ้น ก็ไม่รู้ ฝากทุกคนนะครับผม ช่วยกดไลค์ด้วยนะ หรือไม่ก็กดติดตามก็ได้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากบอก ขอร้อง ไม่รู้จะทำไง ไม่มีคนดูเลยอะ ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมก็จะพยายามทำต่อไปครับ ยังไงขอบคุณล่วงหน้าครับ ถ้าหากมีคนมาติดตามก็อยากให้ติดตาม จริงๆก็ไม่มีอะไร ก็อยากมาบอกแค่นี้ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ